ตอนนี้นะครับผมเราเอารถเรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่ห้อวาวูลีนนะครับเบอร์ห้าสิบ เดี๋ยวเราจะพามันไปเที่ยวกันนะครับวันนี้ พาไปนวด นี่นะครับผมตัวที่เราซื้อมาวันนี้ สามร้อยกว่าบาท วาวูลีน เบอร์ห้าสิบครับผม เดี๋ยวเราจะพารถเราไปหวดกันนะครับวันนี้ เดินทางไกลนะครับต้องใช้ของดีๆไปเลยครับพี่ อย่าไปเสียดายเงินครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนกำแพงเพชรหกนะครับผมจตุจักรกรุงเทพนะครับเดี๋ยวเราจะไป run-in เจ้าเวฟร้อย สีหมอกของเรานะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่กำแพงเพชรหกนะครับเขตจตุจักรนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับไปดูว่าเราจะไปถึง สถานีเกษตรหลวงขุนวางกันกี่โมงนะครับ เรานัดกับเพื่อนเราไว้หนึ่งคนนะครับผมเขาเรียกว่าเพื่อนเดียนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมดอกซากุระครับผม ตามไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับผม ตอนนี้รถขาออกค่อนข้างเยอะนะครับผม น่าจะออกไปเที่ยวเหมือนที่เราไปนั่นแหละครับ เดี๋ยวเรา จะไปลุ้นกันข้างหน้านะครับว่าจะมีเพื่อนร่วมทริปเหมือนที่เราไปหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แถวแถวหลักสี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปแยกตรง สายเอเชียนะครับ ไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ ดอนเมืองนะครับผม บรรยากาศรถขาออกวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราไปเรื่อยๆครับผมเราไม่รีบ ยังไงเราก็ต้องกลับมาทำงานได้ทันวันจันทร์แน่นอนครับผม ตอนนี้เรามาถึงโรงกษาปแล้วนะครับผม โรงกษาปรังสิตครับผม รถติด สงสัยวันศุกร์นะครับวันนี้ศุกร์สุดสัปดาห์เขาน่าจะไปเที่ยวกันนะครับ ระยะทางของเราก็อีกยาวไกลนะครับผม ตอนนี้น้ำมันเราก็ตกขีดแดงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่เติมน้ำมัน แล้วก็ยืดเส้นยืดสายสักนิดสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม อยู่บนถนนสายเอเชียนะครับฝั่งคู่ขนานนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้น้ำมันเราหมดถังแล้วนะครับ แวะพักยืดเส้นยืดสายสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ น้ำมันหมดครับผมอยุธยาเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อ ประมาณสี่ลิตร เดี๋ยวเราจัดต่อครับผม นวดยาวๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชัยนาทนะครับ กำลังจะเข้า อุทัยธานีนะครับผม แล้วก็มาล่าช้ากว่าโปรแกรม ประมาณ เกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็ขับขี่มาก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ขับขี่นุ่มนวล ลื่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับผม หน้าไมล์นะครับออกจากกรุงเทพมา สี่ร้อย เก้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวไปถึงที่หมายเราเท่าไหร่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกรอบหนึ่ง ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดกำแพงเพชรกันแล้วนะครับผม ก็ จะตีสองแล้วครับ เราก็ยังเดินทางต่อนะครับผม <coughs> อ่ะ let's go ยาวไปครับพี่น้อง ไปให้สุดแล้วหยุดที่ร้านส้มครับผม ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ <coughs> ที่อำเภอขานุวรรัตน์บุรี ตอนนี้เราก็มา เกือบจะค่อนทางของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ Let's go สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราถึงจังหวัดตากแล้วครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตากครับ อำเภอวังเจ้า เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผม ตอนนี้นะครับเราพักเครื่องยนต์นะครับผมอยู่กันที่ ปั๊มปตท อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ ก็ ฟีลลิ่งในการขับขี่ ก็นุ่มนวลนะครับ แต่รุ่นนี้มันเสียอย่างเดียวไอ้พวกชุด ชุดสีพวกนี้มันชอบมีเสียง เวลาขี่ เสียงมันดังแก๊ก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 ครับ ไม่รู้วิธีแก้มันเป็นแก้อะไรก็ไม่รู้ ปล่อยแม่งดังนี้แหละเวฟทุกคันไม่ดังให้มันรู้ไป เป็นเป็นเรื่องปกติของเวฟครับผม โอเคจุดหมายปลายทางของเราก็เหลืออีกประมาณสักสองร้อยนิดๆนะครับผมเราก็จะถึง อ่าอะไรนะเขาเรียก ซากุระนะครับผม ก็พักรถประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ